พระราชกฤษฎีกาเงินประจำตำแหน่งและประโยชน์ตอบแทนอย่างอื่นของประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานและรองประธานวุฒิสภา ผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาและกรรมาธิการ พ.ศ. 2563 นะคะ เราจะมาดูบัญชีอัตราเงินเดือนแนบท้ายของพระราชกฤษฎีกาฉบับนี้กันค่ะ บัญชีอัตราเงินประจำตำแหน่งและเงินเพิ่มของประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ประธานและรองประธานวุฒิสภานะคะ ผู้นำฝ่ายค้านในสภา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภานะคะ จะมีเงินเดือนแล้วก็ เงินประจำตำแหน่งนะคะ เงินเพิ่มเนี่ย ดังต่อไปนี้ค่ะ ประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ มีเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 75,590 บาท มีเงินเพิ่มอยู่ 50,000 บาทนะคะ รวมเป็น 125,590 บาทค่ะ ประธานวุฒิสภา มีเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 74,420 บาท มีเงินเพิ่มอยู่ที่ 45,500 บาท รวมเป็น 119,920 บาท รองประธานสภาผู้แทนราษฎรนะคะ มีเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 73,240 บาท มีเงินเพิ่มอยู่ที่ 42,500 บาท รวมเป็นเงินนะคะ 115,740 บาทค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ รองประธานวุฒิสภา มีเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 73,240 บาท เงินเพิ่มอยู่ที่ 42,500 บาท รวมเป็น 115,740 บาทนะคะ ตำแหน่งต่อไปค่ะ ผู้นำฝ่ายค้าน มีเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 73,240 บาท มีเงินเพิ่มอยู่ที่ 42,500 บาท รวมเป็น 115,740 บาทค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะคะ หรือว่าสส จะมีเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 71,230 บาท มีเงินเพิ่มอยู่ที่ 42,330 บาท รวมเป็น 113,560 บาท ตำแหน่งต่อไปสมาชิกวุฒิสภานะคะ หรือว่าท่านสวนะคะ จะมีเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 71,230 บาท มีเงินเพิ่มอยู่ที่ 42,330 บาท รวมเป็น 73,560 บาทค่ะ คราวนี้เราลองมาดูบัญชีอัตราเงินเดือนแล้วก็เงินประจำตำแหน่งของข้าราชการการเมืองที่สำคัญสำคัญกันบ้างนะคะ ตำแหน่งแรกนะคะ เงินเดือนของท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ 75,590 นะคะ แล้วก็มีอัตราเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 50,000 บาท รวมเป็น 125,590 บาทค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ ของท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะ จะอยู่ที่เงินเดือนนะคะ 74,420 บาทนะคะ แล้วก็มีเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 45,500 บาทนะคะ รวมเป็นเงิน 119,920 บาทค่ะ ตำแหน่งต่อไปนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีว่าการทบวงนะคะ จะมีอัตราเงินเดือนอยู่ที่ 73,250 บาทนะคะ แล้วก็มีเงินประจำตำแหน่งอยู่ที่ 42,500 บาทค่ะ รวมเป็นเงินทั้งสิ้นนะคะ 115,740 บาทค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็นำเฉพาะเงินเดือนแล้วก็เงินประจำตำแหน่งของท่านที่คิดว่าน่าจะอยู่ในความสนใจของทุกคนนะคะ ลองเอาเงินเดือนแล้วก็เงินประจำตำแหน่งเงินเพิ่มต่างๆมาบวกกันดูนะคะ ว่าแต่ละเดือนเนี่ยจะเป็นงบประมาณ เท่าไหร่นะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันค่ะ